สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในดบดน Survival นะฮะมา featuring กับ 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 อ้าว พี่แนทคนไหนวะเนี่ยแนทผัดไทยนะครับผม let's go ครับ มาว่ะ ต่อเม่นกีก โคไวฟาร์มครับผม let's go เรื่อยนะครับ อ้าวอ้าวเฮียใครปลดเสาพังวะ โอ้ย ถอนไม่เทพอย่าถอนแต่เอาผัดไทยโดนเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะผัดไทยนะ พี่แนทไอ้เหี้ยพี่แนทพี่แนทยังไงอะ พี่แนทยังไงอะ เอ้ย หลบไปหลบไปผมเองผมเอง โอ้ยเหี้ยมาฟักอะ เออยังไงอะ เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ลากใส่สิบทีผมก็ไม่โดนนะบอกเลย ผมอยู่เครื่องปั่นที่เดิมนะที่พี่ลากมาหาเมื่อกี้ ไว้อีกสองเครื่องวะพี่ผีไม่ไม่ไม่ได้แขวนใครเลยวะเขินนะเนี่ย เอ้ย โอ้ผีแม่งโคตรเขินเลยว่ะ พี่แนทปั่นตรงไหนวะพี่ส่งจิตมาหาผมที อ๋อโอเคดูแลพี่ดูแลเดี๋ยวไปหา โอ้โห นี่มัน The Fast Game of the Year โอ้ผีหัวดองไม่ทุบใครเลยเหรอวะ ล็อกแคลก ไอพี่แนทเล่นกับผมไม่เหี้ยโอ้โหวันเดียวแรงหนึ่งอะบอกเลย เอ้า เฮ้ย เงินนอนจังซี่มันหมายความว่าจังไดอะจังไดอะ ไม่อยากช่วยเลยเหรอพี่ ไป โอ้โหแม่งไม่ไปจริงว่ะ เฮ้ยตัวข้างหลังเสี่ยงตัวข้างหลังเสี่ยงตัวข้างหลังเสี่ยงมาก คานออกพี่คานออกเลยคานออกเลย คานออกเลยนะคานออกเลย ทันเปล่าวะ โอ้โหจุกกูตรงนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย จะทันเปล่าวะ อ๋อ เมียโชคดีพี่เจอกันประชาติการว่ะผมไปละ ทันใช่ไหม ออกเร็วพี่ชายออกเร็วพี่ชายมากับผมมากับผมวู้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  Easy game มากเลยครับ มีใครเก่งกว่านี้ปะ